สวัสดีค่ะ ชื่อศิลดาทองอยู่ ชื่อเล่นเบลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อธนาณัฐ จีนักสลิดนะครับ ชื่อเล่นชื่อนัท
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเอื้ออารีจุลสกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อแต้มค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมไทยรัฐกิติยรังสิตนะฮะ ชื่อเล่นชื่อแปะนะครับ
จบการศึกษาที่คณะวิศวกรรมโยธานะครับ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วล่ะ
จบปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สาขาวิชาเครื่องกลค่ะ
จบการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในปี 2529 ครับ
จบปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะ
ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัททีมคอนสตรัคชั่นแมเนจเมนท์ ตำแหน่งวิศวกรเครื่องกลค่ะ
ปัจจุบันตำแหน่ง Vice President ที่ดูแลงานทางด้านระบบสิ่งแวดล้อม แล้วก็โดยเฉพาะด้านระบบประปาครับ
ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัททีม Construction Management นะคะ ตำแหน่งเป็นวิศวกรเครื่องกลค่ะ
ปัจจุบันก็ทำงานที่บริษัททีมเป็นแผนกออกแบบโครงสร้างของรถไฟฟ้านะครับ ปัจจุบันก็ดูแลสายสีชมพูอยู่ครับ
หลังจากที่เรียนจบจากมช.มาแล้วก็ได้ไปสอบเข้าที่การประปาส่วนภูมิภาค ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจนะฮะ แล้วก็ได้ทำงานที่การประปาอยู่เป็นเวลา 8 ปี แล้วก็สนใจมาสมัครงานที่บริษัททีม เนื่องจากว่าบริษัททีมเป็นบริษัทวิศวกรที่ปรึกษาที่มีชื่อเสียงนะฮะ แล้วก็มีโครงการที่น่าสนใจโดยเฉพาะงานทางด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ซึ่งตอนนั้นน่ะกำลังบูมมากก็เลยสนใจรวมทั้งมีเพื่อนๆที่ทำงานอยู่ที่บริษัททีมอยู่แล้วด้วยครับ
ค่ะก็โดยส่วนตัวนะคะก็มีความสนใจในด้านการทำงานการควบคุมงานก่อสร้างอยู่แล้วค่ะตอนฝึกงานเนี่ยก็ได้มีโอกาสลองไปฝึกงานที่เป็นการควบคุมงานก่อสร้างแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสายงานที่เราชื่นชอบอะค่ะทีนี้พอตอนปี4เทอม2อะค่ะที่บริษัทก็ได้มีการเข้าไปแนะนำบริษัทแนะนำงานโครงการที่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่ามันเป็นงานที่น่าสนใจดีก็เลยลองสมัครดูค่ะ
อันดับแรกก็คืออยากมีประสบการณ์หรือว่ามีส่วนร่วมเกี่ยวกับการก่อสร้างระบบขนส่งรถไฟฟ้านะครับทางด่วนอะไรซึ่งปัจจุบันและอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีการขยายตัวอีกมากสำหรับเส้นทางแบบนี้นะครับ
ค่ะก็ตอนนั้นก็สนใจในงานด้านที่ปรึกษาก่อสร้างแล้วก็ควบคุมงานก่อสร้างค่ะแล้วก็เห็นว่าบริษัททีมเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงมีผลงานทั้งของภาครัฐและเอกชนนะคะก็เลยลองสมัครดูค่ะ
ตั้งแต่เข้ามานะครับนับได้ประมาณปี 6 เดือนละ ก็น้องๆที่นี่ก็ให้ความช่วยเหลือในการดูแลเรื่องการอบรมเรื่องโปรแกรมนะครับการออกแบบต่างๆซึ่งทำให้สามารถทำงานได้ด้วยดีครับ
ค่ะก็ตอนแรกก็รู้สึกกังวลนะคะเพราะว่าเราเป็นเด็กจบใหม่แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานแต่ว่าพอทำงานไปเรื่อยๆก็รู้สึกดีค่ะพี่ๆทุกคนใจดีคอยสอนเราตั้งแต่เรายังทำงานไม่เป็นจนสามารถทำงานเองได้ค่ะตอนนี้ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัททีมค่ะ
หลังจากที่มาร่วมงานกับทางบริษัททีมเนี่ยก็ชอบระบบการทำงานของที่นี่นะฮะก็คือว่า ในการทำงานโครงการมีการเตรียมงานมีการวางแผนงานแผนคนมีการเปิดโอกาสให้เราได้ทำงานเต็มที่นะฮะแล้วก็ยังมีพี่เลี้ยงคอยดูแลทำให้เรามีโอกาสได้พัฒนานะฮะตามความสามารถของเรารวมทั้งมีการส่งไปฝึกอบรมให้เราได้มีความเชี่ยวชาญความชำนาญในสาขานั้นมากๆขึ้นครับ
ก็ตอนที่มาเริ่มงานนะคะก็มีเพื่อนๆรุ่นเดียวกันนะคะจากหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้ามาเริ่มงานพร้อมกันก็เลยไม่ค่อยกดดันในการหาเพื่อนหาสังคมใหม่ๆอะค่ะกับเพื่อนๆก็ได้มีการแบ่งปันความรู้กันก็อยู่กับเพื่อนก็สนุกสนานดีค่ะทีนี้พอแต่ละคนเนี่ยแยกย้ายกันไปที่ไซต์งานนะคะก็ไปเจอพี่ๆที่ไซต์ซึ่งพี่เขาก็ดูแลดีนะคะมีการสอนเทคนิคการทำงานมีการแบ่งปันประสบการณ์การทำงานต่างๆอะค่ะก็ทำให้ได้ฝึกพัฒนาทักษะการทำงานเยอะมากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจการทำงานเกี่ยวกับการควบคุมงานก่อสร้างอะนะคะพี่ก็คิดว่านี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่น้องๆจะได้เริ่มการทำงานโดยที่ได้รับประสบการณ์ที่มีโครงการที่ขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากซึ่งหาไม่ได้จากที่อื่นนะคะก็อยากให้น้องๆมาสมัครดูค่ะ
ก็บริษัททีมนะครับปัจจุบันนี้ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์มานะครับเมื่อปีที่แล้วละปัจจุบันนับถึงวันนี้ก็มีอายุถึง 40 ปีแล้ว ซึ่งมีประสบการณ์ในการออกแบบการควบคุมงานงานบริหารงานก่อสร้าง มีหลากหลายสาขาวิชานะครับ ตั้งแต่โครงสร้างโยธานะครับ ระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องกลครับสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีบริหารโครงการนะครับ ก็เหมาะสำหรับวิศวกรหลากหลายสาขาที่สุด เป็นบริษัทที่ค่อนข้างมีวิศวกรหลากหลายสาขามากที่สุดในประเทศบริษัทหนึ่ง
ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่มีความสนใจในงานที่ปรึกษาก่อสร้างหรือว่างานควบคุมงานก่อสร้างค่ะพี่ก็อยากจะให้น้องๆลองมาสมัครกันดูนะคะเพราะว่าบริษัททีมเนี่ยเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงมีผลงานทั้งของภาครัฐและเอกชนแล้วก็มีการทำงานเป็นแบบทีมเวิร์กมีสังคมในการทำงานที่ดีน้องๆก็ลองมาร่วมงานกับบริษัททีมกันดูนะคะ
ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจงานทางด้านวิศวกรที่ปรึกษานะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆเนี่ยมาทำงานร่วมกับทางทีมนะฮะเพราะว่าทางทีมเนี่ยมีโครงการที่น่าสนใจที่ท้าทายความสามารถของน้องๆ อยู่หลายหลายโครงการนะฮะบริษัททีมก็จะเหมือนสถาบันที่จะทำให้เราได้ทำงาน ได้เรียนรู้และได้พัฒนาตัวเองไปในทิศทางตามความเจริญของประเทศครับ